ทุกวันเลย สะอาดกิ๊บเลย ฟูกระนุ่มแอร์เย็นฉ่ำ
ไป
ขา
ขุนวัง
อ้าว เดี๋ยว
ขุนวัง
นี่
อะไร
พูดอะไรเนี่ย
พากูวัดไปวัดโพท่าเตียนได้ไหม
ไปทำไมเจ้าคะ
กูต้องไปศึกที่โน่นแล้วล่ะ อะละจะเด็ด อย่าลืมสัญญาขัดสาบานกูไว้นะครับเฮ้ยคุณว่างนี่มันกี่โมงกันแล้วเหรอ
อ๋อนี่ก็4 โมงกว่าแล้วครับ
วันนี้วันอะไร
พระคุณเจ้าวันนี้วันอาทิตย์
4 โมง 5 โมงใช่ต้องกลับก่อนแล้ววะ
ใช่ อ้าวทำไมอ่ะ
มีนัดแถวนางเลิงมาสิ
ไปทำอะไรเจ้าคะ
เอาอาจารย์เล่นม้าเหรอ
มันมีทีเด็ดอยู่สิ
อ้าว
ไปดู
จะได้ฝากไปด้วย
เอาแล้วก็ทุกคนอยู่กันแบบว่ากันเองนะ พ่อจะกลับแล้ว
พระคุณเจ้า ไม่ไปส่งอะไรนะ
ไม่ต้องส่งใครจะถวายก็ถวายเถอะนะ เล่นฉากนี้แล้วไม่ได้ออกมาอีกแล้วเนี่ย
หลวงพ่อเจ้าขาพระใช้เงินไม่ได้นะเจ้าค่ะ
มึงอยู่เฉยๆ
หลวงพ่อเจ้าคะให้อีฉันไปปฏิบัติในเจ้าขา
ตกลงเลยมึงท้องเสียหรือเปล่าวันนี้
ทำไมเจ้าคะ
กูกลัว แม่หนูนันทวดี หลวงพ่อจะกลับแล้วนะ
ค่ะ ค่ะหลวงพ่อ
นันทวดีหนูเคยฟังเพลงนี้บ้างไหม
เพลงอะไรเจ้าคะ
เห็นหน้าเงียบเงียบฟาดเรียบเลยนะพี่
นี่หลวงพ่อ
ไปก่อน
รุ่นหลวงพ่อฟังเพลงอย่างนี้ด้วยเหรอเจ้าคะ
ตาปริบปริบ
เด็ด
ครับ
นันทวดี ทำนบธรรมเนียมประเพณีบ้านเรามียังไง แกช่วยสั่งสอนลูกช่วยดูแลเขาด้วย
เจ้าค่ะพ่อ
ท่านพ่อไม่ต้องเป็นห่วงคนเจ้าชู้อย่างเงี้ยไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำต้องเจอนันทวดีจะจัดการให้เด็ดเลย
ลูกพ่อขอบใจ
ไม่ต้องห่วงเจ้าค่ะเดี๋ยวพวกอีฉันสองคนจะช่วยเชือดเจ้าค่ะ
อุ้ยหลุดแล้ว โอ้ย
ท่านจะเด็ด
ครับ
ท่านมาในวันนี้ก็อย่าล่าช้าเลย ทำความสะอาดบ้านซะไปหยิบไม้กวาดมา
จะใช้สิ่งใดข้าพเจ้าก็ได้เพราะว่าจะเด็ดเป็นคนเคยมือครับเมื่อยามอยู่วัดก็ ล้างชาม กวาดถูกุฏิ
เป็นคนเก่ง
ขัดฝาบาตร
แล้วเวลาอยู่บ้านอะเปิดลิโพเองเป็นบ้างไหม
ทำทุกสิ่ง
ฮะ
ผมเลิกกินแล้วครับ
อ๋อเลิกกินแล้ว
แล้วก็ ผมเป็นคนสะอาดครับ เฮ้ยจะไม่คุณเนี่ยยืมของน้องนายมาเนี่ย พังซะมั้ง ผมเป็นคนเคยมือไปไหนเนี่ยผมเป็นคนสะอาด
ไปยืมให้เขาสิ
ผมเป็นคนสะอาดผมไปไหนผมต้องมีจะให้ผมทำความสะอาดใช่ไหม
ใช่
ใช่
ผมมีไม้กวาด ติดไปไหนตลอดไปเจอบ้านใครสกปรกที่ผมต้องทำความสะอาดให้ผมทำใช่ไหม
อ๋อ มีไม้กวาดติดมือมาตลอด่
ใช่คะ
หูด
ต้องทำความสะอาดบ้านนะคะ
ี
สบายมึงกับกูเลย
ไม่ต้อง
เขาเคยทำงานในวังคงจะเก่งเรื่องทำความสะอาด
แล้ว ใช่
กวาด ไม้กวาดเขานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไม้กวาดหรืออะไรเนี่ยฮะ
ก็ไม่กวาดครับผมเป็นคนสะอาดเอาไปด้วยไปไหน
นี่
แล้วกวาดแค่นี้กว่ามันจะสะอาด
นี่ไงครับผมไปเนี่ยเจอบ้านใครสะอาดบ้านผมถ้าหากว่าบ้านไหนพรมสวยๆนะผมกวาดมาแล้วก็เปิดพรมครับแล้วกวาดเข้าไป
โอ้
มันสะดวกมันสะดวกดีครับมันสะดวก
ตายแล้ว มันสะดวกมากเลยใช่ไหม
ตาย
นี่
นี่ท่านเสด็จ
ห้องนายหญิงอยู่นี่ใช่ไหมผมไปทำให้ครับ
พอ ใช่
โอ้ยไม่ต้อง
โอ้
โอ้
คุณหนูเจ้าขา
นายหญิงไปตรวจดูได้ครับไปตรวจดูได้ไปตรวจดู
พอแล้ว พอแล้ว
ไม้กวาดหรือที่ปัดแก้ม
ท่านก็เก่งนี่นาสมกับที่เคยอยู่ในวังมาก่อนคนในวังเนี่ย เขาถึงรักและก็เอาใจใส่ท่านมันเป็นอย่างดี ท่านถึงได้มีมารยาทปากก็หวานเป็นที่ต้องใจของ
ถ้าหากข้าพเจ้าจะเด็ด
อย่าพูดสิเจ้าค่ะ
เป็นที่ต้องใจนะหรือ จะต้องมาเป็นข้าทาสรับใช้อยู่อย่างนี้ ถ้าแม้นายสาวนันทวดี ไม่เมตตาข้าพเจ้าอีกสักคน ก็มิทราบว่า จะระหกระเหินไปอยู่ที่ไหน ขอนายหญิง จงเมตตาปราณีข้าพเจ้าด้วยเถิด
ก็ปากอย่างนี้ไงเล่า ใครหรือจะกล้าไล่ออกจากข้าทาสได้เอาอย่างนี้ วันนี้ข้าปวดเมื่อยเหลือเกิน ถ้าท่านนวดเป็นก็คงจะดีมานวดให้ข้าหน่อย
ว้าย ดีเหรอเจ้าคะ
แต่ถ้าว่า นวดให้ข้าพเจ้านะ ก็เปรียบเหมือนเนื้อนอกวัง อาจจะไม่นิ่มเหมือนเนื้อของคนในวังนะจ๊ะจิเด็ดจ๋า
เนื้อคนในวัง นิ่มด้วยน้ำอบปรุง และเครื่องสำอาง เนื้อแท้แล้ว ก็สู้ของธรรมชาติไม่ได้ ข้าพเจ้านิยม สาวนอกวังมากกว่า
ปากดีนะ มานวด
ไม่นิยมสาวประเภทสองบ้างหรอคะ
เขาไม่กินมึงหรอกอีตุ๊ด
มึงก็เหมือนกูแหละ
กูเป็นกระเทย
นวดดีๆล่ะ
จะดีเหรอ
เรา ก็ หมอนวด บ้า
หมอนวดซิงเกอร์ซะด้วยเบอร์5
ที่มา
ปวดตรงนี้อ่ะ
จากอาตมิ
อาตมิอยู่ไหนวะ
ใกล้ๆกับฮาตามิอ่ะ
ไม่ใช่หมออุตริ เพราะมีเกจิ อบรม
ค่อยๆเบา ดีมาก
ท่านบอกเจอเนื้อนุ่มๆเอามือกุม ไว้นานๆเอามือสอด
อย่า
กอดประสา ทำไมล่ะครับ
ให้นวดตรงนี้
นวดก็นวดทั้งตัวสิครับนาย
ต้องนวดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนสิ
นวดดี
เพื่อบริการเหมาะสม
ตรงนั้นล่ะ
ถ้าเนื้อตรงไหน ไม่มีกระดูก ให้เอา จมูก ไปดม
นวดดีๆ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เอพ่อหมอ บริการเบื่อรำคาญเหลือเกิน
ทำไมล่ะครับนาย
เอาอยากจะนวด
ก็นวดอยู่ไงครับนาย
ก็เชิญ
ครับครับ
อย่ามัวแต่เพลินนั่งชม พอหมอ จะนวดตรงนั้น เลยมาที่นั่นตรงเนี้ย
ได้ครับ
ๆเข่าอะเข่า
แต่อย่า มานวดที่นี่
ที่นี่ที่ไหนครับที่นี่
ฮะ
หน้าแข้งหน้าแข้ง
ก็ที่นี่นี่
ฮะ
ห้ามห้ามแค่นี้พอ เพราะศักดิ์ศรี ไม่สูง พ่อหมอจ้า อย่าเพิ่งเบื่อ ประเดี๋ยวเนื้อ จะระบม
ถ้าจะหายเบื่อต้องนวดทั้งตัวสิคุณหนู
ต้องนวดแรงๆใช่ไหม
นวดแค่นี้ก่อนเมื่อยขา
นวดไปเลยเจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะ
เนี่ย
คุณหนูต้องนว
เกิ
ดเยอะ
ดเป็นชายไฟแรง หัวใจ จะแข็งได้หรือ เราก็นักรักตัวลือ ไม่ยอมเสียชื่อถล่ม ค่อยๆเอามือ นวดเคล้น
ดีมาก
จับไป ที่เส้น อีกหน่อย
เอ้ย
ๆโอ๊ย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 จะตึ๊ดจะตึ๊ด
ถ้าคืนมาจับบ่อยๆประเดี๋ยว ในน้อยจะระบม
ไม่หรอกครับไม่หรอกครับ
เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
ถ้ามัวแต่จับ เล่นๆตรงนี้ น้ำมันเส้นนอนหลับ ห้าม
ถ้าหากไม่ให้เคล้า ให้จับ เส้นมันยิ่งหลับยิ่งจม
เส้นตรงนี้
ก็ตรงนี้ไงครับ
เขาห้าม
แต่ยิ่งคลำยิ่งเห็น
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยยิ่งขับยิ่งเห็น
ใช่เนื้อสำหรับ
เห็นอะไรวะ
จับเล่น
อะไรเห็นเส้น
ระวังเส้น จะล้ม
บอกว่าอย่าจับ อย่าจับ พอแล้ว
พอ ขยับ
นี่
ให้ถึงจุด ไม่ไหวแล้ว
ช่างบัดสี
โอ๊ย
ไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วพูดอะไรออกมา
เป็นที่สุด โอ๊ย
เทพบัญชาพูดไม่ไหวแล้ว
ตายแล้ว
ไม่หยุดขยม
ว้ายอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยว
ตายแล้ว
เดี๋ยว
โอ๊ย
โอ๊ย
เดี๋ยว
โอ๊ย อะไรเนี่ย
ตายแล้ว
เอาหน้าเดี๋ยวหายเองเดี๋ยวหายเอง
อะไร
ใจเย็น
บอกว่าอย่าจับอย่าจับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พอได้แล้วไม่ต้องนวดแล้ว
โอ๊ ยเหรอ
นันวดี เป็นไร
บอกว่า
กูตื่นเต้น
อย่าจับอย่าจับ ออกไปนะออกไป
ขอขยับ ให้ถึงจุด
ขยับอีกแล้ว
มันช่างเสี
โดนแน่
กูเสียวแล้วเนี่ย
ยวเป็นที่สุด
โอ๊ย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 เหรอโอ๊ยโอ๊ยชี้โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย ไม่ต้องแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยชี้โอ๊ย
โอ๊ย
อะไร กูดูแล้วกูก็เคิร์ฟเหมือนพ่อเคยเปิดหนังญี่ปุ่นให้กูดู
จะเด็ด
กูก็เก่ง
เลยหยุดขยม จะเด็ดหยุดบีบรีบลุก
ช่วยกลับ มาปลุก อารมณ์
อ้อ
พอ
เดี๋ยว
พอ
คุณหนู
รอเล่นเฉย
ยังไม่ครบครับ
โอ๊ยโอ๊ย
คุณหนู
จะเด็ดเดี๋ยว
คุณหนูเดี๋ยวคุณหนูอีฉันว่าเส้นคุณหนูไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะแต่เส้นเสด็จสงสัยจะแข็งแล้ว
ไม่ต้องรู้ทั้งตัวครับ เฮ้ย จะเปิดประ จะเปิดประตูลมให้เปิดประตูลมเปิดประ
ไม่ต้อง
ตูลม
เดี๋ยว
เดี๋ยวประตูน้ำพวด
เอ้นาย คุณจะเมื่อยมากสิครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
เส้นขดขอดกันหมดละ แกะอย่างนี้ต้องแกะทั้งคืนเลยแกะเส้น
ทุเรศ
เดี๋ยวคืนนี้จะเด็กก็ไปแกะเส้นในห้องให้นะ
เอาของตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
มันขอดหมดเลยมันขดหมดเลยอ่ะ
อันเนี้ยเส้น